Poster Maker Flyer หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนเครื่องมือแต่งภาพบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมไพนะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาสอนวิธีการแต่งภาพนะครับ ง่ายๆบนโปรแกรม Poster Maker Flyer นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้ จะมี playlist นะจ๊ะนะครับ มีซีรีส์นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอ้โห นะ ไปส่องกันได้นะครับ ไปเรียนกันฟรีๆนะครับ มีโฆษณา เออ <laughs> นะครับ เออ นะ จะก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็กดเปิดเข้าไปได้เลยนะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ แถบโหลดด้านล่างนะครับทำการดาวน์โหลดโปรแกรมอยู่นะครับผม โอเค โปรแกรมนะครับ ตัวนี้มีโฆษณาแน่นอนนะจ๊ะ นะครับผม มา นะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เราก็ทำการนะครับ โอ้โห เลือกได้เลยนะว่าจะใช้นะครับ เทมเพลตอะไรดีนะ ถ้ามีคำว่าโปรแปลว่าเสียตังค์นะครับผม มา เลือกรูปไหนดี ง่ายๆ สบายๆนะ โอ้โห เยอะจริงๆ อ่ะ Say Home แล้วกัน Say Home นะ กดเลือกเข้าไปนะครับ ก็จะมีโฆษณานะครับ ให้เรากดปิดด้านล่างไปเลยนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบทำการดาวน์โหลดเทมเพลตอยู่นะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ ให้เรากด Edit ไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากด Skip นะครับ ซ้ายมือด้านล่างนะครับ นะ กดเข้าไป ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ ให้เรานะครับสามารถกดนะครับ ปรับแต่งนะครับ บนรูปได้เลยนะฮะ เนี่ยกดลบไปเลยนะครับ อะไรเกะกะ อะไรไม่ใช้นะครับ กดลบเข้าไปได้เลยนะครับ มา ให้เหลือแต่รูปภาพอย่างเดียวก็ได้นะฮะ อ้าว ลบไปแล้วทำไงดี ให้กด U-turn นะครับ ที่อยู่ทางด้านบนสุดของจอนะครับ ที่มีลูกศรไปทางซ้ายนะครับ รูปภาพก็จะกลับมาฮะ นะ เราสามารถ edit ได้นะครับเนี่ย edit ได้นะครับว่าเราจะทำยังไงกับมันดีนะฮะ นะ เนี่ยครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ เนี่ย เราสามารถครับหมุนได้ครับ รูปภาพที่อยู่ตรงนี้นะ เนี่ย เออ นะจ๊ะ เราสามารถเปลี่ยนขนาดได้ แคปได้ครับ นะ ไม่ยาก แต่ถ้าเราไม่ใช้ เราก็ลบไปให้หมดเลยนั่นเอง โอเค ด้านล่างนะครับจะมี Add Text นะครับ กดเข้าไปนะครับ เราสามารถพิมพ์ได้นะครับอ่า test นะฮะ tst นะครับ ง่ายๆ สบายๆนะครับ ขวามือด้านบนสุดก็กดติ๊กถูกไปเลยนะ จากนั้นนะครับตรง test เนี่ยครับเรากดเข้ามานะครับ เราสามารถเลื่อนไปไว้ตรงไหนก็ได้นะครับข้อความนะ เราสามารถเปลี่ยนมุมปรับไซส์เปลี่ยนสีก็ได้นะจ๊ะนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะครับนะเนี่ยเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะเออนะครับเยอะจริงๆนะครับ มาใส่ Shadow ก็คือใส่เงานะครับเนี่ยใส่เงาก็ได้นะเปลี่ยนสไตล์นะครับนะเปลี่ยนนะครับ Octave นะก็คือพวกความจางนะครับเนี่ยเนี่ยปรับจางได้นั่นเองนะกดนะครับด้านนอกนะครับเพื่อทำการรีเซ็ตสักทีหนึ่งนะครับเนี่ยพวกเมนูด้านล่างก็จะรีเซ็ตไปนั่นเองกดปิดไปเลยครับกากบาททิ้งด้านซ้ายสุดนะครับ มาทำการเลือกรูปภาพก็คือ add picture นะครับหรือ add image นั่นเอง กดอนุญาตไปนะครับ อนุญาตไป จากนั้นเลือกที่นะครับ choose image นะครับที่อยู่ด้านล่างอันที่สองครับกดเข้าไป จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่นะยังไม่ได้ใช้นะเราสามารถนะครับเนี่ยขยายได้นั่นเองนะครับนะคร่าวๆนะจ๊ะโอเคก็กดนะครับไซส์ด้านล่างสุดนะครับมีรูปกากบาทปิดไปนะครับเพื่อทำการปิดเมนูการแก้ไขนั่นเอง Background นะครับกดเข้ามานะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับเนี่ยเปลี่ยนสีได้นะฮะนะเปลี่ยนได้ตามใจชอบนั่นเองโอเคนะครับเนี่ย background เป็น pattern ก็ได้นะครับเป็นจุดๆนะนะครับนะตามใจชอบเลยนะเยอะอืมนะครับไปลองเล่นกันดูนะเนี่ยปรับสีแล้วกันโอเคคร่าวๆนะฮะมาต่อมานะครับกราฟิกมีอะไรบ้างกดมาแล้วนะครับนะด้านบนสุดนะครับเราก็สามารถเลือกแท็บได้นะว่าเราจะใช้อะไรนะเนี่ยโอ้โหใส่ได้เยอะ <laughs> นะฮะกดอะไรดีกดอะไรดีนะครับเลือกไปครับมีเยอะเลยนะจ๊ะ ถ้าเป็นโปรแบบแปลว่า เสียตังค์นะครับ ถ้าไม่โปรก็แปลว่า ใช้งานได้นั่นเอง โอเค อันนี้กดแชร์ Subscribe อ่ะ Subscribe ไว้กันนะครับ มา โฆษณาอีกแล้วฮะ กดปิดไปครับนะ ของฟรีครับนะ เออครับ ของฟรีก็ต้องทำใจนะจ๊ะ โอเค กดปิดด้านซ้ายด้านล่างนะครับ เหมือนเดิมนะ ต่อมามีลาย shape นะครับ ก็มีพวกรูปทรงนั่นเองนะครับ ด้านบนมี basic นะครับ มีกรอบนะครับ เนี่ย เราสามารถหากรอบได้จากด้านบนนั่นเอง แต่โอ้โห เสียตังค์อ่ะ เยอะ เยอะจริงๆ นะอ่ะ มีลายด้วย มีเส้นด้วยนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆนะครับ ไปลองเล่นกันดูนะ อ่า สักรูปหนึ่งนะครับ เนี่ย กดนะครับ อ้าว กดผิด นะ นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้ เอนะฮะ ไว้ข้างบนแล้วกันนะ คร่าวๆนะ แนะนำอุปกรณ์นะครับนะ เนี่ย Subscribe Test นะ <laughs> นะครับ เพราะว่าโปรแกรมพวกนี้ถ้าจะให้ลงลึกทุกเมนู แบบ ตัวอักษรบ้างอะไรบ้างนี่ยาวไกลนะครับ ยาวนานแน่นอนนะจ๊ะ เมนูนะครับ ต่อมามีอะไรบ้าง มี Text Art ด้วยนะครับ กดเข้ามา มีอะไรบ้างไปดูกัน นะนี่ครับ Text Art นะครับ นะ ไปเลือกกันดูนะจ๊ะ โอ้โห เยอะ อ่ะ นะครับ นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับเนี่ย ตามชอบเลยนะจ๊ะ มา ก็ ด้านซ้ายเหมือนเดิมครับ ปิดกากบาททิ้งไปนะ มี My Art ด้วยอ่ะอ่ะ ก็คือการเข้าไปเลือกโลโก้นะครับเนี่ยถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปยุ่งนะจ๊ะ มาหมดแล้วนะครับ วิธีการเซฟก็คือกดที่ขวามือด้านบนสุดนะครับ มีกดเซฟเข้าไปกดไปเลย จากนั้นเลือกแบบ Original นะครับ ถ้าเลือก เอช ดี น่าจะเสียตังค์นะจ๊ะ กดเข้าไปนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีโฆษณานะครับ ก็กด ปิดไปได้นะครับ ซ้ายมือด้านบนนะฮะกดเข้าไปนะครับนะ ของฟรีมีโฆษณาอย่างแน่นอนนะครับ จากนั้น ไปดูโอ้เพิ่มเรทอีกนะฮะ ที่แกลเลอรี่นะฮะเออนะว่าเซฟหรือยัง โอเคเซฟแล้วนะครับ คร่าวๆนะฮะคร่าวๆนะจ๊ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ